อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงระบบปฏิบัติการ Windows นะครับซึ่ง ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็สามารถลงเองได้นะครับโดยไม่ต้องไปที่ร้านนะครับก็ให้ทำตามวิธีผมนะครับอันนี้ผมจะใช้แผ่น ซี ดี นะครับในการบูต ในการบูตลง Windows นะครับนี่แผ่น ซี ดี เดี๋ยวจะให้ดูแผ่นนะครับ ผมจะใช้ Windows แปดจุดหนึ่ง Pro นะครับเพราะว่า ใช้งานง่ายนะครับ ระบบก็เสถียรดีนะครับแต่ถ้าปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็น Windows สิบ นะครับแล้วแต่ใครชื่นชอบนะครับว่าจะใช้ระบบปฏิบัติการแบบไหน นะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดเครื่องมาปกตินะครับมาที่หน้าจอแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับเข้าเครื่องเปิดเครื่องมาธรรมดาปกติ นะครับหลังจากนั้นก็ให้เรานะนะครับ เคลียร์ไฟล์ทุกอย่างนะครับที่อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปหรือในได C ได D ได E ไดอะไรต่างๆนะครับจัดเก็บใส่ สำรองให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะทำการล้างเครื่องทั้งหมด อันนี้ผม จะทำการล้างเครื่องทั้งหมดเลยนะครับก็คือจะ แบ่ง แบ่งไดใหม่นะครับแบ่งไดไดในการเก็บข้อมูลใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูไดของผมนะครับ คอมพิวเตอร์ผมก็จะมีทั้งหมดสามไดนะครับผมก็จะลบทั้งหมดเลยนะครับให้เป็นไดเดียวนะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการแบ่งใหม่ทั้งหมดนะครับผมได้ทำการ สำรองข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยใส่ใน external ตัวนี้นี่ ผมจัดเก็บข้อมูลต่างๆไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะ ล้างเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ นี่ครับนำแผ่น ซี ดี นะครับใส่ลงในตรงนี้นะครับ ดี วี ดี รอม ตรงนี้นะครับใส่ลงไปนะครับปิด หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ รีสตาร์ทเครื่องนะครับผม รีสตาร์ทเครื่องนะครับ กด รีสตาร์ทนะครับสำหรับเครื่องไหนที่ตั้งค่าการบูตไว้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรา ขึ้นเป็น ดี วี ดี ให้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ตั้งค่าเนี่ย ก็ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับเพื่อให้มัน บูต จากตัวไหนนะครับ อันนี้ตัวอะไรขึ้น อ่า โอเค ครับ ของผมจะเป็น Acer นะครับโน้ตบุ๊ก Acer นะครับ Key Function ในการไปตั้งค่าก็กด เอฟ สิบสอง นะครับ อ่า กด เอฟ สิบสอง นะครับ ช่วง ครับ กด เอฟ สิบสอง ย้ำๆนะครับช่วงที่เครื่องมันดับนะครับแล้วก็ทำการเปิดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มันกำลัง restart อยู่อ่ากด เอฟ สิบสอง ครับ กดย้ำๆไปเลย อ่ามันก็จะเข้าไปสู่หน้าบูตแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราไปที่เมนูนี้นะครับ บูต อ่าบูตตัวนี้นะครับอ่ามันก็จะมีบูตนะครับ จากไหนบ้างนะครับที่เราต้องการบูตนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะเป็นแบบ ซี ดี อ่า ซี ดี และ ดี วี ดี นะครับ ตัวนี้ อันที่สี่ครับผมก็จะทำการย้าย อ่าจริงๆผมก็ไม่ต้องการย้ายหรอกเพราะว่ามันก็ขึ้นตัวเดียวอยู่แล้วนะครับตัวนี้ อันที่สี่ครับถ้ามันหาตัวที่หนึ่งที่สองที่สามไม่เจอเนี่ย นะครับยังไงมันก็ต้องมีตัวที่สี่ขึ้นมานะครับแบบนี้เลยแล้วก็แค่ ทำการกด enter ครับ อ่าไม่ใช่นะครับกด เอฟ สิบ แล้วก็กด yes นะครับแค่นี้ครับ หลังจากนั้นก็กด อ่าไม่ต้องกดก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะบูตให้เองเลย ก็รอนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับให้เรากด enter นะครับ มันขึ้น ดี วี ดี จุดๆอะไรเงี้ยให้กด enter หรือกด space bar ก็ได้นะครับ อ่ะขั้นตอนนี้เราก็รอนะครับ อาจจะรอนานนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า กี่นาทีนะครับนะประมาณสิบ นาทีนะครับหรือยี่สิบนาทีหรือถ้าเร็วกว่านี้ก็แป๊บเดียวนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคครับขั้นตอนนี้มันก็ทำการประมวลผล มันจะมี ลักษณะตัวหมุนๆนะครับอ่ามันก็จะมาหน้านี้นะครับนี่ ครับถ้าใครมาหน้านี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็ นะครับ อ่าอันแรกตัวบนเนี่ยเราก็เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละครับแต่ตัวตรงกลางนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็น Thailand นะครับแล้วก็พิมพ์เลยครับ ที เอช อ่าเป็น Thailand นะครับส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับตรงนี้ไทยเกียรติมณีนะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ แล้วก็กด install now สำหรับใครที่ติดตั้งแล้วนะครับหรือติดตั้งไม่ได้หรือมีปัญหาก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ที่ inbox เลยก็ได้นะครับทางแฟนเพจนี้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับกดติ๊ก ครับแล้วก็กด next นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ให้เราเลือกเป็นแบบ custom นะครับ custom โอเคหน้านี้นะครับเป็นหน้าที่เราจะทำการ อ่า delete format ทั้งหมดนะครับให้เป็นไดเดียวหนึ่งให้เป็นหนึ่งไดนะครับแล้วเราก็ค่อยทำการแบ่งไดใหม่ นะครับแบ่งไดใหม่นะครับผมก็จะทำการลบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ ล้างเครื่องใหม่เลยนะครับแบ่งใหม่เลยนะครับแต่ถ้าใครจะลงใหม่ก็ ให้เราสังเกตว่าไดไหนเนี่ยเป็นได C นะครับเราก็ทำการ format ไดนั้นออกแล้วก็ทำการคลิกนะแล้วก็กด next ไปนะครับแต่อันนี้ผมจะ แบ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะทำการ delete ทั้งหมดเลยนะครับ Delete เลย อ่ะโอเคนะครับ ฮาร์ดดิสก์ หน่วยความจำของ อ่าที่เก็บข้อมูลของ โน้ตบุ๊กผมก็จะประมาณ หกร้อย กว่า หกร้อย เจ็ดร้อย จิกนะครับ ผมก็จะทำการแบ่งใหม่นะครับ โดยกดไปที่ new นะครับ ผมจะให้ไดรฟ์ C แค่ประมาณ หนึ่ง มันจะมีคำว่าไซส์ตัวนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกะแบ่งเองนะครับ หารเองเลยก็ได้นะครับ หาร ผมจะให้ เป็นหนึ่ง ถ้าเอาแค่แค่หนึ่ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เอาแค่หนึ่งหมื่น แล้วลองกด apply ครับ แล้วก็กดโอเค อ่ะโอเค นะครับ ไฟล์ที่มันแตกออกมาตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนะเราแค่สนใจแค่ว่า อ่าสังเกตเห็นไหมครับ อันนี้ไดซีเนี่ยผมให้แค่ประมาณสิบสี่ น้อยไปนะครับ ผมจะให้สักประมาณ หนึ่งร้อยจิก นะครับอ่าผมก็จะทำการลบแบ่งใหม่นะ จนกว่าเราจะโอเคนะ แบ่งใหม่นะครับ จากเจ็ดตัวนี้ ลองใส่เป็นหนึ่งดู หนึ่ง apply อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ไดซีผมจะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองกิกะไบต์ นะครับอ่า ตัวนี้ผมจะทำการลงระบบปฏิบัติการไว้ที่ไดนี้นะครับ ส่วนอีก อีก อีกพื้นที่นะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองไดนะครับ เพื่อเก็บ ข้อมูลเป็นได D ได E นะครับอ่าก็กด new นะครับหกร้อยผมจะแบ่งครึ่งเลยนะครับ ก็ ใส่เป็นเลข สาม ใส่สามไม่ได้ รู้สึกว่าคีย์บอร์ดมีปัญหานะครับ เลขสามเลขสามเอาไงดี ถ้าจะกดอย่างนี้มันจะช้ามากนะครับ ผมจะลองสุ่มเพื่อหาเลขสามแล้วก็ทำการ Copy นะครับ ถ้าเกิดว่าคีย์บอร์ดพิมพ์ไม่ได้เราก็ค้นหาตัวเลขที่เราต้องการแล้วแล้วก็คลุมแล้วก็ Copy นะครับ โอเค แล้วก็ Ctrl V อ่า แบ่งครึ่งครับ กด Apply โอเค ตอนนี้เราก็ได้นะครับได D กับได E แล้วสองไดนะครับ มีขนาดเก็บข้อมูลนี่เท่ากันเป๊ะเลย นะครับ อาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราทำการ format ได D กับได E นะครับ ส่วนไดได C ที่เราจะเก็บระบบเราไม่ต้องนะครับ เราก็ค่อยไป เลือกเพื่อที่จะทำการติดตั้งระบบปฏิบัติการเนาะให้เราทำการ format ด้วยนะครับ ตรงนี้ format อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ไดแรกทำการ format เรียบร้อยนะครับ ต่อไปไดที่สองก็ format เหมือนเดิม อ่า format แล้วเนาะอ่าไดนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่แบ่งก็ให้กด new นะครับ กด new แล้วก็กด apply ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยไป format อีกรอบหนึ่ง อ่า format โอเค อ่าผม format อันเดิม ส่วนไดที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีไดอื่นขึ้นมาเป็นไฟล์ recover หรือไฟล์ system อะไรพวกนี้ นะครับเราก็ไม่ต้องไปลบนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดเครื่องเรามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการไปแก้ไขได้นะครับโอเค เมื่อกี้ผมไปลบผิดนะครับ แบ่งตัวนี้แต่ไปลบอีกไดหนึ่งอ่ะก็ตัวนี้ ลบใหม่ลบใหม่ ลบทุกไดเลยก็ได้นะครับ format ทุกไดเลย นะครับแต่ได C เนี่ยได C ที่เราจะเก็บข้อมูลอ่าลงระบบปฏิบัติการเราไม่จำเป็นต้องไป format ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะทำการ คลิก next ติดตั้งเลยนะครับ มันก็จะทำการลบไฟล์เก่าออกให้เลยนะครับ อ่าสรุปแล้วก็คือคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยจะมีอยู่สามไดรฟ์นะครับ มีไดรฟ์ C ไดรฟ์ D แล้วก็ไดรฟ์ E ไดรฟ์ C นี่จะเป็นไดรฟ์สำหรับเก็บระบบปฏิบัติการนะในการลง Windows ส่วนไดรฟ์ E ไดรฟ์ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E นั้นก็จะเป็นพวก ไฟล์ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราใช้งาน พวกไฟล์วิดีโอไฟล์ Word ไฟล์ Excel อ่ะโอเคนะครับผม format เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มาเลือกไดรฟ์ที่จะทำการลงระบบนะครับอ่าผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับที่ให้ข้อมูลไป หนึ่งร้อยสิบสอง จี บี ตัวนี้นะครับเพื่อที่ทำการลง Windows นะครับคลิกนะครับแล้วก็กด next นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ให้เรารอนะครับจนกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่องมันก็จะดับเองนะครับอ่าแล้วก็ทำการรีบูตหลังจากนั้นมันจะให้ตั้งชื่อเครื่องชื่อไฟล์อะไรต่างๆตามปกตินะครับเราก็จะได้ระบบปฏิบัติการ Windows แปดจุดหนึ่ง ที่เราลงหรือ Windows อื่นๆที่เราลงนะครับโอเค นะครับขั้นตอนต่างๆที่ทำไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับใน inbox ของแฟนเพจก็ได้นะครับหรือจะ ไลน์ก็ได้นะครับอ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ